จะไปปิดหม้อ โอ้ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ วันนี้เรามากินขั้วหนู
เออ ไปนำแม่
วันนี้
เฮียอ้วนทำขั้วหนูครับวันนี้
ขั้วหนูโอ้ขั้วหนูสดเฮียหงอก
เฮียหงอกโอ้โห
เฮียหงอกซีฟู้ดมาจาก
ดูครับนี่
มหาชัยโดยตรงเลย
มหาชัยโอ้โหแน่นอนจริงๆแน่นอน
สมุทรสาคร สั่งตรงไปสมุทรสาคร
ต้มอะไรครับเฮียอ้วน
ต้มข้าวให้อีเหลิม
อีเหลิม
เดี๋ยวเอาไปให้อีเหลิมกิน
ไปพาพี่น้องไปดูเฮียเหลิมหน่อยครับ
ไปจะมาดูอีเหลิม
อีเหลิม มันคืออะไรเนี่ยอีเหลิมเนี่ย
มาครับมาเซอร์ไพรส์พี่น้อง
เซอร์ไพรส์ บรรยากาศเป็นไงวันนี้ไปเฮียอ้วน
หนาวมากครับ11 องศา
โอ้โห อัปเดตสถานการณ์ครับ
สถานการณ์ตอนนี้โควิดปิดๆเลย
โควิดมาได้ดีมาก
โอ้อีเหลิม
ไหนอีเหลิม
ดูลูกอีเหลิมลูกอีเหลิม
โอ้ลูกอีเหลิม
กินแล้ว
ไหนอีเหลิมตัวไหนอีเหลิม
นี่อีเหลิม อีเหลิมนอนอยู่
มันออกลูกกี่ตัว
7 ตัวครับ7 ตัวหมันเฮงๆ
มันมาเฮงๆโอ้โห
ชุดที่2
อันนั้นล่ะ
โอ้อันนั้นลูกอีเหลิม
อันนั้นลูกอีเหลิม
เออลูกอีเหลิม
เหลือกี่ตัว
เหลืออยู่2 ตัว3 ตัว
แอนแดงๆไม่ใช่
โอ้แดงๆนั่นไปเอาพ่อพันธุ์มาใหม่ จะได้ไม่ต้องผสมพันธุ์กันเองเอาพ่อพันธุ์ใหม่มา
โอ้โห
เออ
สุดยอดครับสุดยอด
นี่ ลูกมันลูกอีเหลิม
อันนั้น เฮียไก่ไหมครับ
โอ้เฮียไก
อัน่นั้นเฮียไก่หรือเปล่าครับไก่ใครเนี่ยครับไก่ใครเนี่ย
ไก่เฮียไก่
โอ้โห แน่นอนจริงๆครับ
พ่อค้าขายไก่
พ่อค้าไก่เฮียไก่เราไปไหนแล้ว
นู่นเฮียไก่กำลังไปหาซื้อยาอยู่
โอ้โหยาเส้นยาเส้น
ยาเส้นยาเส้นยาเส้น
ไม่ใช่ยาอื่น
เขาจะผิด เขาจะผิดครับเขาจะผิดพรุ่งนี้โคโรนา
นี่ครับโอ้โห นี่คือ เจ๊เหลิมเอาลูก7ตัวครับเจ๊เหลิม
สนใจได้ครับสนใจครับพันหมู
นี่ มาดูฟาร์มสเตย์ของเฮียอ้วนครับเฮียอ้วนข้าวปุ้นซิ่งของเรา
เรามีฟาร์มหมู
ฟาร์มสเตย์
เรามีลูกหมูขาย
แล้วอันนั้นมีสวนอะไรครับเนี่ยสวนอะไรพืชสวนโลกหรือเปล่าครับ
โอ้สวนพอเพียง
ไป ดูหน่อยสิอันนี้เขาเอิ้น
สวน
ในหมากอีหลำหรือเปล่าครับในนี้
ไม่ใช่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 
เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้ผักปังผักปังนอร์เวย์
ผักปังนอร์เวย์โอ้โห
ปังนอร์เวย์
มารีวิวผักปังกัน นี่สวนผสมผสานครับ สวนหมุนอุ้ยปุ้ยครับผสมผสาน
สวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริ
นี่ กกอะไรครับกกอะไรเนี่ย
โอ้อันนี้ผักอีตู
ผักอีตู
คุณตรู
คุณตรู
แต่ไม่เรียกอีตูไม่เพาะ
<laughs> ผักคุณตูโอ้
คุณตรู
อะไรครับนั่นมะละกออเมริกาหรือฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์
พันธุ์ฮอลแลนด์
เป็นไงครับมะละก
กำลังครับกำลังทำอ่อมหนู
อโอ้โหทำไมมันลูกใหญ่ขนาดนี้ครับ
<laughs> สวนห้าง
สวนห้างโอ้โหสวนห้าง
นี่ก่อนดีสวนห้าง
เดี๋ยวว่างั้นครับเดี๋ยวมันออกสื่อเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย เฮียอ้วนเนี่ยออกสื่อนะเฮียอ้วนนะ
เอา
โอ้
ตัวแรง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 
ตัวแรง ไหนตัวแรง
เอาจัดรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยรีวิวสักนิด
รีวิวตัวแรงโอ้โห อะไรไปติดอยู่ที่รถเนี่ย
เอา ตัวแรงตัวแรง นะ
รีวิวตัวแรงครับ
สุดยอดครับตัวแรง แต่ถูกแต่แพงขอแดงๆไว้ก่อน
โอ้สุดยอดเลยครับ
จอดจะว่าเขาขี่สนิมไปละแต่ว่าสตาร์ทติดบ่บุ
โอ
หลาย้มือแล้วบ่ได้ขี่
จอด
ตัวแรง
นี่ตัวแรงเขา จอด
ฟังเสียงไหมฟังเสียงไหมฟังเสียงไหม แต่ฟังเสียงไหมบุ้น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 น่ะฟังเสียง เข้าใจนะพี่น้องนะฟังเสียงแล้ว
ฟังเสียงแล้วนะ นี่ สุดยอดครับตัวนี้ครับ ที่เด็ดสุดแล้วของเฮียอ้วน
ทีเด็ดทีเด็ด รถสวย
รถสวยรถสวยอันนั้นคืออะไรครับเนี่ย เล้าไก่เฮียไก่หรือเปล่าครับ
โอ้ อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้แล้วติดโควิดฝั่งโน้น
นี่เล้านั้นเล้าไก่หรือเปล่าพาไปดู
โอ้ย เฮียไก่
พาไปรีวิวเล้าไก่เฮียไก่แล้วกัน มีคนจะติดตามเฮียไก่เราเยอะอยู่เราต้อง มา
อัปเดตสถานการณ์เลย
อัปเดตสถานการณ์ให้คน
ช่วงนี้ไก่เริ่มหมดแล้วไก่เริ่มหมดเฮียไก่
เฮียไก่จัดการหมดเลยครับ
ผู้ บริหารไก่ดูแลหมดแล้วครับเฮียไก่
โอ้โห พลาดเลยครับพลาดเลยดูก่อนไหนเล้าไก่เขาเราพาไปพี่น้องไปดูเล้าไก่ก่อน
โอ้ยเราหาง
ไปเดินไปดูก่อนปกติมันมีเป็นร้อย
นี่เด้อพยานเด้อพี่น้องเลยเฮียไก่เอาไปกินเบิดล่ะไก่400-500 ตัวเฮียไก่ขายเบิดว่ะ
ไหนดูเล้าครับดูเล้า
โอ้โหเราหาง
เล้าไก่เล้าไก่ อะไรเนี่ยครับเล้าไก่ ไม่อยากเชื่อสายตาครับเล้าไก่หรือเล้าอะไรครับนี่เดินเข้าไปข้างในดู
สถานการณ์เริ่มตึงเครียด
มีอะไร
ไก่กับยังเฮียไก่กับเป็นบับเป๋อพี่น้อง เฮียไก่บัดสภาพ
เฮียไก่ โอ้ตายเฮียไก่เรา
จำนายและจ่ายแจกอย่างเดียวเลยเฮียไก่
โอ้ย ไปทางไหนแล้วยังไปอุ้มนั่นดิ ยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่พ่อพันธุ์
โอ้พอ ตัวเดียวแล้วตัวเดียว
ไหนมีอีกสองตัวครับ
เดี๋ยวแต่พอแมนบ่อยู่
อ้อมไปดูฝั่งโน้น เนี่ยอ้วนข้าวปุ้นซิ่งจะพาไปดู ไก่เหลือกี่ตัวกันแน่ที่เรานี่
เหลือตัวเดียวเบิดเราไม่ตัวเดียว
โอ้โห
สองตัว
เราไก่เรา
มา
แม่พันธุ์ก็หมดแล้วครับ
เราไปดูก้นหนูเราดีกว่าพี่น้องเอ้ย
ไปดูข้อหนูกัน
มา
อะไร
สวัสดีครับผมพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจ เฮียไก่ครับมาสอบถามหน่อย เรื่องไก่หมดเล้าเนี่ยความเป็นมายังไงครับ ไก่ได้ตัวยังไง เห็นหน้าเฮียไก่เราทางนู้นสิโอ้โห
ผ่านโลกโซเชียล
เฮียไก่ ไม่ได้ เฮียไก่ไก่หมดเล้าเพราะมึงอะไม่ใช่โลกหากินนะมึงเอาไปแดกที่ไหนหมด มึงชี้แจงก่อนพี่น้อง
ฮัลโหล
เขาสงสัยเนี่ย หาที่ไหนไก่หายโอ้โหเขาคำขึ้นเขามาแก้ก็ห้องก็แก้
ไก่หลายๆก็หาย
เอาเบิ้ง
หายเบิดเล่าวะ
นี่เบิ้งขวหนูนี่
ใจมาก
ตัวหนูฮ้อนๆโอ้ยโคตรหนูครับพี่น้องบนนี้
นี่ขวหนู
บรรยากาศอย่างดี ได้ถ่ายคลิปตอนไปไต่ลงให้เบิ้งเรา
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
พาไปเบิ้ง
เฮียอ้วนเขาปุ่นสิ่งสีออกโล่งหากิน อันนี้เขาอีเหลิมมั้นี่
เขาอีเหลิมเขาอีเหลิม
โอ้ยเขาอีเหลิม
อีเหลิมเก็ตโตลูกค้าทำไทยอยู่
โอ้ตาย อีเหลิม
แพนด้า
คนลงไปแพนด้า
แพนด้ามัน ตอนนั้นเบิ่งอยู่แต่เบิ่งเนี่ยมันท้องเอ็นเสียงมันเถ่ามากบาด
เขามาแห่งงาม สิปล่อยมันแล่นแล่นเดินบ้าน
มันแรงบ่ได้แล้วจูดินแล้วจูก่อน
บรรยากาศครับหนาวๆรอกองไฟครับผมรอกองไฟ
เอาครับผม อยู่บ่ได้ดอกจังซี่อ้าวพริกใส่
ขัวหนู เอาเบิ่งวิธีการปรุงนะครับบัดนี้พี่น้องนี่
โอ้นี่เชฟ
นี่โรยโรย
เช
เอาหนู
ฟชื่ออะไรเชฟเขา
ยังงอกมหาชัย ช่วงนี้โควิดอยู่ไม่ได้ต้องกลับมาบ้านนอกก่อน
มหาชัยบอกบ่ได้โอ้ธรรมดาเลย
สมุทรสาคร
โอ้บุญครับลูกโดด
โอ้สีสันคือจะลงมาดูพี่น้อง
โอ้ ยอดเลย นะ สมจริงเฮียงออกมหาชัยอยู่ดอกสัตว์
เดี๋ยวเอาตัวมาตามหาใช่ผมด้วยนี่
โอ้ย ดึงตัวมาใหญ่ก็ได้กว่าที่วางนี่
เอาหยุดไป
เห็นบ่
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ไป
อีตู อีตูบ้านเฮานี่ล่ะครับ ใบมะกรูด ชีลาว อีตูชีลาว ใส่เข้าไป จุเลยบ่า เสียบเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ น้องเอ้ย
ขัวหนูเด้อบ้านนี่
กินขัวหนูเด้อบ้าน ตัวเลย
นะครับกินข้าว กับเฮียอ้วนพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศขัวหนู
โอ้ยหนู
เอาเพี้ยกับส้มผักมาใส่
เป็นไงเฮียอ้วนแซ่บวะ
ผ่าน
ผ่านโอ้ มาเด้อครับบ้านนี้กินข้าว
เย็นๆครับกิน
ปากคือแดงอองตองดีเดี๋ยวโอ้
ต้มหา ปากแตกแล้วทาลิ